สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีเด็กๆ ที่น่ารักทุกคน วันนี้ก็มาพบกับคุณครูนางอีกเช่นเคยนะคะ กับการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน วันนี้คุณครูก็มีเกมปริศนาคำอ่านมาให้เด็กๆได้ตอบกันดูนะคะ ก่อนที่เราจะไปอ่านนิทานที่คุณครูนำมา เราไปเล่นเกมปริศนาคำอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ ปริศนาคำอ่าน ปริศนาคำอ่านในหน้านี้นักเรียนคิดว่ามีคำว่าอะไรบ้างคะ มีรูปปลาแล้วก็สระอู มีรูปหนูและก็สระอา คุณครูนับ1ถึง3นะคะ 1 2 3 เฉลยนะคะ นั่นก็คือคำว่า ปูนาค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะเด็กๆ มาดูคำต่อมากันเลยนะคะ ปริศนาคำนี้คำว่าอะไรนะ มีรูปไก่สระอะ มีรูปปลา แล้วก็สระอิ นักเรียนคิดว่าเป็นคำว่าอะไรคะ 1 2 3 เฉลยนะคะ นั่นก็คือคำว่า กะปินั่นเองค่ะ เด็กๆตอบถูกกันใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยนะคะ มาดูปริศนาต่อมาค่ะ มีรูปใบไม้สระอิ มีรูปเด็กแล้วก็สระอา เด็กๆคิดว่าเป็นคำว่าอะไรคะ คุณครูนับแล้วนะคะ 1 2 3 เฉลยนะคะ นั่นก็คือคำว่า บิดานั่นเองค่ะ เด็กๆ เด็กๆตอบถูกกันไหมเอ่ย เรามาดูปริศนาคำต่อมากันเลยนะคะ ว่าจะเป็นคำว่าอะไร ปริศนาในหน้านี้มีรูปทหารสระอะ มีรูปลิง แล้วก็สระอุ นักเรียนคิดว่าปริศนาในหน้านี้เป็นคำว่าอะไรคะเด็กๆ คุณครูจะนับแล้วนะคะ 1 2 3 เฉลยนะคะ นั่นก็คือคำว่า ทะลุนั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ตอบถูกและอ่านถูกกันทุกข้อเลยใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยนะคะเด็กๆ แล้วต่อจากนี้เราก็ไปอ่านนิทานที่คุณครูนำมา เรื่องสุนัขกับเงาพร้อมๆกันเลยนะคะ นิทานอีสปเรื่องสุนัขกับเงา ครั้งหนึ่งมีสุนัขที่มีนิสัยขี้ขโมยอยู่ตัวหนึ่ง วันหนึ่งมันเดินเข้าไปในตลาดและได้พบเข้ากับเนื้อชิ้นใหญ่ ชิ้นหนึ่งวางอยู่ มันไม่รอช้ารีบเข้าไปคาบชิ้นเนื้อชิ้นนั้นแล้ววิ่งหนีออกมา เมื่อมาถึงกลางสะพานมันก็ชะโงกหน้ามองลงไปในลำธาร แล้วเห็นสุนัขตัวหนึ่งกำลังคาบชิ้นเนื้อชิ้นใหญ่กว่าที่มันขโมยมา พลันคิดในใจว่า โอ้โห ทำไมเจ้าสุนัขตัวนั้นจึงมีเนื้อชิ้นใหญ่กว่าข้าเสียอีก และด้วยความโลภอยากได้เนื้อชิ้นนั้นมา มันจึงเห่าสุนัขตัวที่อยู่ในลำธารเพื่อหวังจะแย่งเอาเนื้อที่ชิ้นใหญ่กว่ามาเป็นของตน ในทันใดนั้นเอง เนื้อที่คาบอยู่ในปากของมันก็ตกลงไปยังน้ำในลำธารนั้น ซึ่งกว่าจะรู้ว่าสุนัขกับเนื้อชิ้นใหญ่ชิ้นนั้นเป็นเงาของตนเองก็สายเกินไปเสียแล้ว นิทานเรื่องนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า โลภมากลาภหายนะคะเด็กๆ เราควรพอใจในสิ่งที่เรามีนะคะ และสุดท้ายนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ